เอาส่วนเรื่องต่อไปนะ คนเราเนาะพยายามจะทำผิดเป็นถูกถูกเป็นผิด
ครับ
มีชายคนหนึ่งเขาขับรถย้อนศรบอกอย่างนี้ก่อนนะเขาเองเป็นคนทำผิดเพราะขับรถย้อนศรแล้วทางอ่ะมันเป็นทางวันเวย์เดินรถทางเดียวพอเขาย้อนศรมาเขาไปไม่ได้เขาก็เลยโมโหค่ะคุณผู้ชมไปกระโดดถีบรถที่เขามาถูกฝั่งอ่ะแล้วยังไม่พอยังตะโกนด่าบอกว่าพ่อกูเป็นตำรวจ
อา ครับ เออ ครับ โอ้โฮใหญ่มาจากไหน
กลางขนาดนี้ดูภาพค่ะ
อืม เอ้า โอ้ เอา ตำรวจที่ไหนอ่ะ
นี่
ครับ
เตะนะเตะรถเขาเอามือไปชกกระจกข้างอ่ะ
อา
จนพังแล้วก็โวกเวกโวยวายแบบนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชลบุรีนะคะเพจเฮียขับรถเอามาลงไว้กลางสุดๆตะโกนท้าทายมึงกับกูเปล่า
ครับ
ไอ้จุดๆเปิดกระจกพ่อกูเป็นตำรวจกระโดดถีบรถเขาแบบไม่ยั้งเอาหมัดเนี่ยทุบกระโปรงหน้ารถบ้างชี้หน้าด่าเห็นว่าวันนี้เขาจะเข้ามอบตัว
ครับ
เดี๋ยวรอดูนะคนจริงถ้าคนจริงทำอย่างที่พูดหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูมาหาตำรวจไหมแต่ตามข้อกฎหมายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมผู้ใดทำให้เสียหายทำลายหรือทำให้เสื่อมค่าหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยผู้กระทำนั้นนะคะมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน
อา
60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
นี่
เออแต่สิ่งที่คนอยากจะรู้ก็คือว่า
ค่ะ
เป็นลูกตำรวจจริงหรือเปล่าแล้วถ้าทำแบบเนี้ย อายไปถึงพ่อเลยนะคือถ้ามาอ้างว่าตัวเองเป็นลูกตำรวจแล้วท่าดิสกายคิกถีบไปที่รถของเขาแบบนี้ฮะ
ค่ะ แล้วคนอื่นอ่ะเขามาถูกฝั่งอ่ะ
พฤติกรรมมันแบบเนี้ยเออ ใช่ เออแล้วตัวเองแบบมันเป็นทางวันเวย์ฮะตัวเองมาผิดทางด้วยแล้วไปก่อเหตุแบบนี้อ่ะเดี๋ยวรอให้เขาปรากฏตัวนะครับคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ